ที่เขา bossy มาเรากำลังจะ bossy กลับ มันจะไม่ได้แก้การ bossy นะลูก bossy ค่ะ หมอบอกว่าให้ไป bossy กลับให้เขาชินฮะแม่หยิบน้ำให้หน่อย สั่งกูละหนึ่งเราต้องดูก่อนว่าเขาอยากได้ มันต้องมีความอยากที่มันจะต้องระบายออกโดยการพูด เธอกวาดบ้านให้หน่อยดิ หยิบน้ำให้หน่อยดิในตู้เย็นอ่ะเขาก็เดินไกล กูก็เดินไกลเหมือนกันอ่ะ แต่เราก็จะใช้เขาอะเด็กเล็ก หรือเด็กที่เขากำลังมีกิจกรรมในหัวเขาเยอะ หรือกิจกรรมตรงนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่บางอย่าง เขาก็เลือกที่จะใช้ง่าย เอาง่ายเข้าว่าก่อนอันที่หนึ่งเราต้องเข้าใจความเป็นธรรมชาติมนุษย์ตรงนี้ก่อนว่า การพูดมันออกมาง่ายกว่าการลุกไปทำเอง อันที่สองการพูดมันออกมาไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ทำเองเสมอไป เราต้องวงเล็บไว้หน่อยว่าเขามีสิทธิ์จะตั้งใจทำเองได้ อยู่ที่เรา action กลับไป อันที่สามสัญชาตญาณเด็กต้องการการดูแล ต้องการการ action จากแม่ว่าแม่ดูแลเขาหรือเปล่า สัญชาตญาณดิบของมนุษย์ต้องการความอบอุ่นใจ ต้องการความปลอดภัยและต้องการถูกรัก ดังนั้นการถูกรักส่วนหนึ่งของการถูกรักคือการที่คุณต้อง action ดูแลกลับไป การที่คุณ action กลับไป คือการที่คุณลุกไปหยิบน้ำให้เขาแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้เขาถึงที่ หรือการที่คุณใส่รองเท้าให้เขาใส่กางเกงให้เขาหรือป้อนข้าวเขาอะมาป้อนหน่อยมาป้อนเหมือนเขา bossy กับเราใช่ปะซึ่งจริงๆแล้วมันคือการที่เขาเลือกที่จะอยากให้เธอทำให้ฉันอะอยากถูกดูแลอยากถูกรักอะอยากถูกเอาใจใส่อะมันเป็นความมนุษย์ที่เป็นกันทุกคนขนาดคนโตๆกันแล้วยังเป็นเลยวันวาเลนไทน์แสดงออกหน่อยว่ามึงรักกูหน่อยได้ปะเพราะมัน10 ปีแล้วอะไรเงี้ยมันจืดนะกูมึงแบบจับมือหน่อยได้ไหมอยากรู้สึกถูกรักจังเลยอะ ยิ่ง10 ปีมันเมินกูเมินเหมือนคล้ายๆลูก bossy มากู bossy กลับอะแกนกลางเดียวกันเลยปะมันเมินกูเมินก็คือมันเมินความรู้สึกกูมันไม่จับกู ในขณะที่กูก็เมินความรู้สึกมันว่ามึงไม่เคยจับกูเลยนะมืออะเอาไว้ทำอะไรอะว่างอยู่เนี่ยเดินข้ามถนนไม่เคยจับมือกูเลยนะยิ่งพูดเขาจะยิ่งอยากจับมึงเหรอเหมือนกันกับยิ่งเรา bossy ใส่เขาอ่ะลูกจะรู้ถึงความรักเราจริงๆเหรอเขาจะรับรู้ได้เหรอว่ามึงรักเขาอ่ะเพราะทุกครั้งที่เขา bossy มามึงเสือกพูดสั่งกลับไปอ่ะนะเขาสั่งมามึงสั่งกลับอย่างนั้นเหรอมันมีที่ดีกว่าโดยการที่ว่าถ้าเขา bossy มาแม่หยิบน้ำให้หน่อยหนูหยิบเองได้เลยค่ะบอกเขานะว่าหยิบเองได้นะหม่าม้าไม่ไหวหม่าม้ายังไม่พร้อมลุกเลยหนูพร้อมหนูลุกก่อนได้เลยนะหนูอยากกินน้ำหนูหยิบเองได้เลยนะเดินด้วยขาของตัวเองได้นะตอนนี้หม่าม้าไม่พร้อมลุกเลยหม่าม้ายังเมื่อยอยู่หม่าม้ายังไม่พร้อมเลยงั้นถ้าหนูอยากได้น้ำรอหน่อยนะเดี๋ยวหม่าม้าหยิบให้ถ้าหนูเดินไม่ไหวเหมือนกันต้องรอแล้วล่ะเพราะว่าหม่าม้ายังไม่พร้อมลุกตอนนี้รอรอหน่อยนะหม่าม้ามีน้ำใจเดี๋ยวหม่าม้าหยิบให้แต่รอรอหน่อยนะกูก็นั่งขี้เกียจไปก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปลุกหยิบให้มันนั่นแหละหยิบให้มันเสร็จปุ๊บหม่าม้ามีน้ำใจหยิบน้ำมาให้ค่ะโชว์ความมีน้ำใจให้มันเห็นว่านี่ไปหยิบน้ำมาให้เธอด้วยความรักและห่วงใยที่เธอหิวน้ำหนูขี้เกียจลุกเลยหม่าม้ามีน้ำใจหม่าม้าหยิบมาให้ค่ะมันได้อะไรมากกว่าเรา bossy กลับไปอ่ะมันได้มากกว่าได้การแสดงออกซึ่งความรักแสดงออกซึ่งน้ำใจเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามนุษย์ต้องการถูกรักมนุษย์ต้องการรู้สึกถูกดูแลครบเลยไหมเมื่อกี้มีอะไรบ้างมนุษย์เอาง่ายเขาว่าเขาขี้เกียจอ่ะอ๋อสโนขี้เกียจเดี๋ยวป้านิกหยิบให้ก่อนป้านิกพร้อมก่อนป้านิกพร้อมก่อนป้านิกขยันป้านิกขยันป้านิกขยันป้านิกพร้อมก่อนป้านิกพร้อมก่อนป้านิกหยิบน้ำให้นะหิวน้ำเหรอจ๊ะได้สิป้านิกมีน้ำใจโชว์ความมีน้ำใจโชว์ความอบอุ่น โชว์ความไม่ขี้เกียจเพราะมนุษย์แม่งเอาง่ายเข้าว่าแล้วฉันโชว์ความขยันเข้าว่าให้เธอเห็นนะเด็กคนนี้มันไม่ได้ขี้เกียจไปตลอดหรอกนะเดี๋ยวเขาจะเริ่มรับสารแบบนี้เข้าไปมากขึ้นแล้วเขาจะเห็นความขยันของคนที่ดูแลเราดังนั้นเขาจะเริ่มรู้สึกถูกรักอย่างถูกต้องเขาจะสะสมประสบการณ์ถูกรักถูกรักถูกรักไปเรื่อยๆไม่ใช่เวอร์ชั่นที่แม่แบบมึงก็ทำเองสิหยิบเองสิน้ำมึงก็ไม่เคยกรอกให้กูกรอกอย่างเดียวเลยเอาแต่บ่นเอาแต่ด่าเอาแต่ด่านี่หรอก็คือการแสดงความรักเขาสะสมแต้มประสบการณ์อะไรกับคุณอยู่อะเขาสะสมไหมภาพจำว่าคุณแสดงความรักเขายังไงคุณใส่ใจเขายังไงคุณพูดกับเขายังไงในคลิปเขาบอกว่าแบบเนี่ยจะได้ชินเวลาไปรับคำสั่งของครูที่โรงเรียนซึ่งแบบจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราทำแบบเมื่อกี้ครบลูป3อันทำเวอร์ชั่นให้ที่ดีกว่าเขาจะไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนแล้วไปบริการเพื่อนไปใส่ใจเพื่อนจะเป็นที่รักของเพื่อนไม่ดีตรงไหนวะกลัวว่าเด็กคนนี้จะไม่รับคำสั่งของคุณครูไม่จริงอ่ะเพราะว่าเด็กเขาถูกเลี้ยงมาด้วยความเห็นอกเห็นใจอ่ะเขาจะเห็นใจคุณครูอ่ะเขาจะรู้ว่าคุณครูจะเสียใจได้นะหรือถ้าเราบอกว่าแบบเนี่ยหม่าม้ายังไม่พร้อมหม่าม้าขี้เกียจอยู่หม่าม้าเสียใจจังเลยสโนไม่อยากลุกไปเองหรอหม่าม้ายังไม่พร้อมเลยอย่างเงี้ยเขาจะแชร์ความรู้สึกเราแล้วเพราะเราแบความรู้สึกออกไปว่าหม่าม้าไม่พร้อมจะไปหยิบให้ตอนนี้เลยอ่ะหม่าม้ายังเมื่อยอยู่หม่าม้ายังเมื่อยยังไม่พร้อมเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเด็กเขาไม่เคยได้ยินพวกนี้เขาจะรู้ถึงความรู้สึกของอีกคนได้ยังไงแล้วถ้าเราไป bossy กลับบอกว่าแบบไม่เอาไม่สั่งแม่แบบนี้นะเด็กต้องการความรักไม่ใช่หรอเด็กต้องการการแสดงออกแล้วมึงแสดงออกอย่างนี้หรอไม่สั่งแม่แบบนี้นะคะไม่ดีเลยไม่น่ารักเลยหยิบเองค่ะลูก อยากได้ลูกแบบไหนเอาเลยถ้าคุณแม่เป็น feel นี้อยู่ตลอดเวลาน่าสงสารน้องนะลากความแบบแม่ขี้สั่งอะแม่ขี้เอาแต่ใจอะแม่ขี้กฎเกณฑ์อะน้องต้องอย่างนี้นะคะน้องต้องอย่างนี้นะคะเพราะด้วยความหวังดีและด้วยความรักนั่นแหละแต่ผลลัพธ์ที่ได้อะมีสิทธิ์จะได้ลูกที่แบบต่อต้านได้นะซึ่งเขาก็ต่อต้านอยู่เห็นในคลิปอยู่เหมือนกันก็ต่อต้านอยู่เหมือนกันแกนกลางเรื่องนี้มันจะลากไปเรื่องอื่นด้วยนะ